มงคลชีวิตข้อที่ ยี่สิบเอ็ด อปฺปมาโท จ ธมฺเมสุ ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ คนเราไม่ควรประมาทในทุกสิ่งทุกอย่าง อันความไม่ประมาททั้งหลายนั้น รวมทั้งความไม่ประมาทในทางธรรม จักต้องประกอบด้วยสติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สติคือความระลึกก่อนที่จะทำ พูด คิด ความยั้งคิด ความรอบคอบในการงาน ความจดจำแม่นยำไม่หลงลืม เป็นของที่จำเป็นต้องปรารถนาในที่ทั้งปวง ผู้ขาดสติมักทำพลาด พูดพลาด คิดพลาด ผลุนผลันไม่รอบคอบ และมักจะหลงลืม ไม่อาจเทียบเหตุการณ์ข้างหน้าข้างหลังให้โยงเนื่องถึงกัน ผลที่จะพึงได้ก็จะบกพร่อง หรือถึงเสียหายไปก็มี ผู้เป็นเช่นนี้ท่านเรียกว่าประมาท คือขาดสติ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงยกความประมาทในธรรมทั้งหลายว่าเป็นมงคลอีกประการหนึ่ง ความประมาทกล่าวตามในที่ท่านพระสารีบุตร กล่าวไว้ในขุททกวัตถุภิวังว่าในส่วนของความชั่วปล่อยจิตไปในอำนาจแห่งอิทธารมณ์ คือสิ่งที่น่าปรารถนาด้วยทุจริตทางกายวาจาหรือทางใจ ปล่อยจิตให้ไหลเรื่อยไปไม่รู้จักยั้ง ในส่วนความดีไม่ตั้งใจทำไม่ทำเป็นนิดทำทำหยุดหยุดท้อถอยบ้างทอดฉันทะทอดธุระไม่มั่นคงไม่หมั่นไม่คุ้นไม่ให้เจริญมากขึ้น อาการดังนี้เรียกว่าความประมาท ตรงข้ามจากนี้เป็นความไม่ประมาททั้งสิ้น ความชั่วจะเพิ่มพูนความดีจะสูญไปก็เพราะความประมาท ความดีจะงอกงามความเสื่อมทรามจะหมดสิ้นก็เพราะความไม่ประมาท ทั้งสองนี้เป็นมูลเหตุอันสำคัญซึ่งไม่มีอะไรจะยิ่งไปกว่า สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสไว้ว่า อะไรจะเป็นมูลเหตุอันสำคัญ ที่ทำให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดได้เกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเหมือนความประมาท และอะไรจะเป็นมูลเหตุสำคัญที่ให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดได้เกิดขึ้น อกุศลธรรมที่เกิดแล้วเสื่อมไปเหมือนความไม่ประมาทไม่มีเลย บัณฑิตผู้ทราบเนื้อความนี้จึงละความประมาทนั้นเสียและตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี้เมื่อเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ใด ก็จะเตือนให้ผู้นั้นประกอบการต่างๆ อันหาโทษมิได้ เหตุนั้นบัณฑิตทั้งหลายจึงสรรเสริญความไม่ประมาทไว้เป็นอเนกประการ คำว่าความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ก็คือว่าไม่ให้ประมาททั้งในทางดีและทางชั่ว คือทางชั่วก็อย่าประมาทดูหมิ่นว่าไม่เป็นไร ในทางดีนั้นก็ตั้งใจไม่เลินเล่อขมักเขม้นหมั่นทำ ความไม่ประมาทนั้นควรจะทำอย่างไร พึงทราบโดยในที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้โดยสามัญญเทศนาว่า พึงทำความไม่ประมาทโดยฐานะสี่ คือ หนึ่ง ในการละกายทุจริต บำเพ็ญกายสุจริต สอง ในการละวจีทุจริต และบำเพ็ญวจีสุจริต สาม ในการละมโนทุจริต และบำเพ็ญมโนสุจริต และข้อสี่ ในการละความเห็นผิด ทำความเห็นให้ถูก และที่ตรัสโดยเทศนาพิเศษ เป็นทางอบรมจิต ว่าพึงทำความไม่ประมาทไว้เป็นเครื่องรักษาจิตโดยสมควรแก่ตน ในฐานะสี่ว่า หนึ่ง จิตของเราอย่ากำหนัดแล้วในธรรม เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด สอง จิตของเราอย่าขัดเคืองแล้วในธรรม เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง สาม จิตของเราอย่าลุ่มหลงแล้วในธรรม เป็นที่ตั้งแห่งความลุ่มหลง และสี่ จิตของเราอย่ามัวเมาแล้วในธรรม เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา บุคคลผู้ปฏิบัติตามพุทธภาษิตนี้ หรืออย่างต่ำเพียงมีสติระลึกก่อนที่จะทำ จะพูด จะคิด ให้ยั้งคิด รอบคอบ ระวังหน้าระวังหลัง แล้วจึงดำเนินกิจการ ก็จัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ผลที่จะพึงได้ก็มีแต่ความเจริญ เพราะมีมงคลอยู่ในตัวเอง และไม่ต้องเสี่ยงได้เสี่ยงเสีย ดุจบุคคลผู้ถือมงคลภายนอก ซึ่งมีโชคและเคราะห์เป็นคราวคราว ความไม่ประมาทในธรรม เป็นความไม่ประมาทในเหตุคือกรณียกิจ อันเป็นหน้าที่ที่ซึ่งจะพึงทำ พึงพูด พึงคิด ให้เกิดผลนั่นเอง มีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ไม่ประมาทในเวลา คือเอาใจใส่ต่อเวลา เห็นคุณค่าของเวลา ไม่ยอมให้เวลาต้องสิ้นเปลืองไปเปล่า ข้อสอง ไม่ประมาทในวัย คือมีสติกำกับตัว และเร่งรัดพัฒนาตนเอง ให้มีหลักฐานเหมาะกับวัยนั้นๆ ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม ดำเนินชีวิตไปตามทำนองคลองธรรม ข้อสาม ไม่ประมาทในการงาน กระตือรือร้นภาคเพียรในการงาน มีความอุตสาหะบากบั่น ไม่ย่อท้อต่อการงาน ข้อสี่ ไม่ประมาทในการศึกษา ให้เอาใจใส่ในการศึกษา หมั่นสดับตรับฟัง รักษาตัวไว้ให้สมกับความรู้ที่มี และข้อห้า ไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม มุ่งมั่นฝึกหัดกิริยา วาจา ใจ ให้ดีเป็นปกติ ฝึกหัดจิตให้มีอิสระเป็นตัวของตัวเอง ควรค่าแก่งานในคราวที่ต้องการ ฝึกหัดอบรมศีล สมาธิ ปัญญา ให้แก่กล้าขึ้นโดยลำดับ เหตุนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่าความไม่ประมาทในธรรมเป็นอุดมมงคล